นี่มีไฟตามแมวแล้ว
ไว้เบิ่ง
<laughs> เอาไว้เบิ้ง
ไว้ ครับ ว่ามันชาร์จหรือบ่ชาร์จ
อืม
ได้ยกแบตเมื่อย
โอ้เมื่อยอีหลีแล้ว <laughs> จักสิเมื่อตอนไหน
แม่น
นี่ครับก็ ใส่ไฟตามแมวด้วยครับ จะได้รู้ครับว่าที่เราสตาร์ทรถแล้วว่ารถเราได้ชาร์จหรือไม่ชาร์จครับ พูดถึงว่าสตาร์ทรถเสร็จไฟไม่ติดนี่ถือว่าชาร์จนะครับทุกคน ถ้าพูดถึงว่าสตาร์ทแล้วไฟติดนี่ ถือว่า ไม่ชาร์จนะ
ชาร์จ
ฮะ หมุนจนแน่นแล้ว หมุนแน่นแล้ว ครับ
เจ็ด
ไฟเต็มติด อู้
ตกแต่ง
ครับครับสวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube เอกดัมซิ่งครับ เดี๋ยวนะ ครับ โอ้มาแล้วไหมฝนไหม
แล้วปิดสวิตช์มันก็สิดับ
เออเจ้า
เดี๋ยวขันกรอบ
นี่ครับใส่ตาแมวแล้ว
มาแล้ว ผ่านเพราะ ก็
เจ้าบ่อทอง
ขันหนึ่งก็ ฟังนกขุนกันด้วย
ฝนตกแล้ว ฟ้า สตาร์ท สตาร์ทบึ้งสตาร์ทบึ้ง โอ้ ใส่ใส่ครับ เรียบร้อย แบตหมด
เจ้าบ่อทองครับ มามา
เราใส่ที่ปัดน้ำฝนด้วยครับนี่
ชาติชาติไปก่อนครับผม ไอ้ เอาเสีย
นี่ครับเจาะตาแมวใส่ให้ ต้องพ่วงแบตครับ
ได้เงินแล้วตรงนี้ไม่มีไฟแล้วอ่ะ
เอา แบตที่พ่วงหมดครับ ฝนตกพี่น้องเอ้ย นะครับจะมีตาแมวตรงนี้นะครับนี่ เวลาสตาร์ท ถ้าไม่ได้สตาร์ทไฟจะติดนะครับติดสีแดงเลย ถ้าสตาร์ท เสร็จแล้ว ถ้าไฟดับนี่ถือว่าชาร์จนะครับถ้ามันดับนี่ถือว่าไม่ชาร์จนะ
ชาติ ไปเลย แบตมิโลได้เนี่ยหมดแบตอีกแล้ว แล้วก็ สายไฟ ตามแมวให้ใช่ไหม
ใช่
นี่ ไฟชาร์จใช่ไหมนี่
ครับ
ถ้ามันไม่ชาร์จ ไฟตัวนี้ติด
ไฟจะติดใช่
อ่า
เขาต่อฟิวส์ตรงนี้ด้วย มีฟิวส์แยกต่างหาก
นี่ฟิวแยกกันหาย
ครับเนี่ยนะ แหมพี่น้องฝนดันมาตกอีก จำ เจ๊ว่าจะได้ลองแล้ว แบตหมด
อ๋อเบอร์ แล้วอะไรมันขึ้นหลายแสนหลายจังหวัด ครับ นั่นแหละผมผมตามดูสายมันอยู่ มีวาล์วสามทาง
ฝนตกครับพี่น้อง
มันปกติเนาะ
เปียกเลย
ถ้ามันมีลม ไปออกปุ๊บ ถ้าล็อกเบรกมันจะลมมันจะดังปึ๊ส ถ้าล็อกนะแต่ตอนนี้คือยกที่หนึ่งลมเงียบเลยไม่มีอะไรเลย ครับนั่นแหละ
นั่นแหละอยู่แบบนี้แหละทาง
อืม ครับ
อืม ฝนเนาะฝน
อ๋อครับ คือกลัวมันกระเด็นก่อนเนาะ ผิดแล้วมันช็อตไฟไหม้เลยตรงนั้นอ่ะ
เพราะว่า ครับ
เกี่ยวไหม
เกี่ยวกันครับเพราะว่าเพราะมัน
เออ
บ่แม่นคันเอานอกไปแล้วนะ
อ่า
มันคันเอาไปในโตครับมันใส่ขวดปิด
ครับ
ครับใส่ขวดปิดแล้วเอาไปเฮ็ดสายระบบ
เกต่อขั้วบวกไปเข้าไอ้ตรง
สายบวก
ไดสตาร์ท
ไปโอ้ตรงลมนะ
เออ
ตอนนี้ไปถึงลม
แล้วมันช็อตเลย วันนั้นอ่ะ
<laughs>
น่าจะข่าวนั้นใช่ไหม
ครับเพราะว่า
อ๋อ
ถ้าแม่นคันเอาในโตถ้าแม่นสิขาด ถ้าแม่นมันเสียไว้ก็มีแต่ใส่ขวดปิดแล้วก็สายช็อตนี่
บอก
ครับถ้าถ้าใส่ขวดปิดนี่เสียแท้
เยียแท้เลย
ครับ
โอ้
ก็รถประหยัดเท่ากันใหม่ๆ
อืม
เพราะว่านี่มันเป็นสายบวกเลยนะสายแบตบวก ว่ามันชาร์จก็ชาร์จเข้าหม้อเลยสินะมันบ่ใส่กลับกัน
อันนี้เราต้องตั้งนะเอาวันนี้
คันเอานี่ต้องวัดมันก่อนครับถ้าแม่นเราบ่ได้ใช้หยังเราก็บ่ต้องตัด
เหมือนตอนนั้นที่ช่างไปใส่ไมโครผมเนาะ
ครับ
ต้องตั้งทั้งหลายรอบเนาะ
ต้นต้นมันตั้งนี่เนาะ
มันเป็นอะไรทำไมเป็นอย่างนั้น
แล้ว ฟังแล้วเราคือว่าบางเทื่อมันชาร์จชาร์จแรงเกิน
พระแรง
บางเทื่อตอนเราวัดมันก็ชาร์จคอยจั่งซี้นะเวลาเราเอาใช้งานปึ๊บมันบ่แม่นเราใช้งานโดนมันมันชาร์จอีกแบบหนึ่งบัดทีนี้
เออ อืม
โอ้ป่าเลอะเลยนะ
มันก็สิมีปัญหา
ฝน
ตอนแรกมันกำลังเฮ็ดใหม่ใหม่มันก็เลยอันนี้ไง <laughs> อันนี้เฮ็ดโดนแล้วรู้แล้ว
อ๋อให้ตัวรู้แล้ว
ครับ ตอนเฮ็ดใหม่ใหม่เราบ่ทันได้แก้ปัญหามันได้
แสดงว่าตอนนั้นวิชายังไม่เก่งกล้าเท่าไหร่
แม่ แม่นครับวิชาว่าคนนี้เก่งคนนี้
เนาะ ตอนนี้เวลาวิชานี่เก่งกล้าแล้ว
ครับ
ถึงขั้นจุดสุดยอดแล้วใช่ไหม
ครับอืมบ่ย้านแล้วครับ ตอนนั้นกำลังฝึกใหม่ฝึกใหม่ ฝึกใหม่ ครับมันมันเข้าอยู่
ฟ้ามืดตึบอึมครึมเลย ฝนครับ เรียบร้อยเรียบร้อย อ่าโอเคครับ คลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงแค่นี้แล้วกันครับผมเอาไว้เจอคลิปหน้าครับ คลิปนี้บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ